สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มี สอง เรื่องมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนะครับเรื่องแรกนะครับผมนะก็แน่นอนว่าเข้าเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับหลายท่านนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ สามสิบเก้า นะครับหรือว่า สี่สิบ เนี่ยนะต้องจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามารีเช็คกันนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้รับทราบนะครับว่ามกราปี หกหก จ่ายนะครับในเรื่องของส่งเงินสมทบนะครับนะเข้าสู่ระบบประกันสังคมเนี่ยเท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนะส่วนเรื่องที่สองนะครับผมนะในเรื่องของช็อปดีมีคืนก็ดำเนินการเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาแล้วนะครับผมจนไปถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะนะครับก็อย่าลืมสำหรับในส่วนของนะครับเกี่ยวกับการเข้าร่วมนะครับโครงการนะลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับทีนี้นะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยนะก็จะมากำชับแล้วก็มาแบ่งปันสำหรับหลายท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็มีการเติมน้ำมันนะท่านก็อย่าลืมนะเป็นในส่วนของการขอใบกำกับภาษีในเรื่องของการเติมน้ำมันได้อันนี้สำคัญนะนะครับผมเพราะว่าหลายท่านอาจจะนะครับเติมน้ำมันเนี่ยเป็นหลักพัน สองพัน สามพันเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการออกใบกำกับภาษีเพื่อจะเข้าโครงการช็อปดีมีคืนแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูเรื่องแรกครับเงินสมทบประกันสังคมนะครับเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ เนี่ยจ่ายกันกี่บาทนะครับสำหรับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับผมนายจ้างและก็ลูกจ้างจ่ายฝ่ายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะก็จะต้องจ่ายเงินสมทบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับถ้าเราดูนะครับในเรื่องของการรวมเงินนะเงินสมทบประกันสังคมครับที่จ่ายทั้งหมดตลอด สิบสอง เดือนเมื่อปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกรณีผู้ที่มีเงินเดือนนะครับมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเท่ากับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จ่ายเงินสมทบรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกพันสามร้อย บาทนะครับวงเล็บครับจากเดิม เก้าพัน บาทนะครับเพราะว่ามีการปรับลดอัตราเงินสมทบมาตรา สามสิบสาม นะฮะในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะนั่นคือช่วงแรกแล้วก็จะมีเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะนั้นเนี่ยโดยรวมของปีที่แล้วนะครับผมถ้าไม่มีการปรับลดอัตราเงินสมทบเนี่ยนะครับก็จะเป็น เก้าพัน บาทนะครับในในปีที่แล้วนะครับแต่ว่านะมันมีการปรับสองช่วงดังกล่าวเนี่ยก็จะโดยรวมนะครับที่เราจ่ายเงินสมทบไปทั้งหมดก็ หกพันสามร้อย บาทนี่คือปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของ สองร้อยหกสิบห้า ครับ ต่อมาครับมาดูผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับก็มีการส่งเงินสมทบนะครับประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็คือ สี่ ร้อยสามสิบสอง บาทนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่จ่ายในส่วนของเดือนมกราคมนะครับถ้าพูดถึงในปีที่ผ่านมานะครับผู้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับที่นำส่งเงินประกันสังคมตลอดปีนะจะมีวงเงินทั้งสิ้นนะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะเพราะว่ามีการปรับลดอัตราเงินสมทบครับในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะแล้วก็เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเช่นเดียวกับนะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับนี่ก็เป็นบทสรุปนะครับทั้งปีที่ผ่านมาครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับต่อมาครับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามทางเลือกในเดือนมกราคมครับทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยนะถ้าเราดูก็คือว่าในการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายนะครับหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตนะครับในอัตรา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนี่ก็เป็นมาตรฐานนะครับทางเลือกที่สองจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็กรณีชราภาพนะครับในอัตราหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับทางเลือกที่สามครับก็คือจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพแล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับในอัตราสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับอ่านี่ก็เป็นในส่วนของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะทั้งสามมาตรานะครับในส่วนของมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบตามลำดับนะครับผมก็ลองเช็คนะว่าเราอยู่ในมาตราไหนนะครับในการจ่ายเงินสมทบเดือนแรกของปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยท่านจ่ายไปเท่าไหร่นะครับผมก็แจ้งให้ทราบกันนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะครับก็มีบทสรุปนะในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบรวมทั้งปีที่ผ่านมานั่นคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าท่านนะครับนะจ่ายเงินสมทบทั้งหมดไปเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือเรื่องแรกครับที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันให้กับผู้ประกันตนทั้งสามมาตรารับทราบเกี่ยวกับการจ่ายเงินสมทบนะเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับต่อมาครับเรื่องที่สองนะครับผมก็โครงการช็อปดีมีคืนนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึงครับสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะนะครับทีนี้ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับจะต้องสำคัญนะจะต้องมีการออกใบกำกับภาษีเมื่อท่านซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการนะครับตามจ่ายจริงแต่ไม่เกิน สี่หมื่น บาทโดยใช้กำกับภาษีแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ตามเงื่อนไขนะครับในการลดหย่อนภาษีของกระทรวงการคลังที่กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ดังนี้นะครับ การซื้อสินค้าหรือว่าบริการนะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทสำหรับใบกำกับภาษีนะครับเต็มรูปแบบในรูปแบบกระดาษนะหรือว่ารวมยอดกับใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่คือ สามหมื่น บาทแรกแล้วก็นะครับซื้อสินค้าหรือค่าบริการผ่านออนไลน์นะครับผมไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็เป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าต้องมีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับเพราะนั้นสรุปง่ายๆในส่วนของ สี่หมื่น บาทเนี่ยก็แบ่งเป็นนะครับอันแรกก็คือ สามหมื่น บาทจะเป็นรูปแบบกระดาษหรือนะครับเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ส่วนอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นนะครับใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับก็คือจะใช้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือต้องมีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับผมก็เป็นสัดส่วนประมาณนี้นะครับโดยสินค้าและบริการสามารถลดหย่อนภาษีได้เนี่ยนะครับต้องเป็นร้านค้าจดทะเบียนภาษีแวตนะครับสามารถออกแบบกับภาษีมูลค่าเพิ่มเติมรูปแบบเช่นห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารหนังสือนะครับทั้งที่เป็นสิ่งพิมพ์หรืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กทุกประเภทวงเล็บครับยกเว้นหนังสือประเภทนิตยสารหรือว่าหนังสือพิมพ์นะนะครับทีนี้ครับในเรื่องของกรมสรรพากรขอย้ำว่าครับสำหรับค่าน้ำมันรถยนต์ใครเป็นผู้จ่ายเงินค่าน้ำมันนะครับสรรพากรให้สิทธิ์นะครับคนดังกล่าวนะแม้จะใช้รถยนต์ของผู้อื่นนะครับโดยไม่ยึดเรื่องทะเบียนรถยนต์นะอ่านี่สำคัญเพราะนั้นท่านไหนที่เขาเรียกว่าใช้รถอยู่นะครับนะท่านไปเติมน้ำมันเนี่ยนะครับท่านก็ยื่นบัตรประชาชนของท่านเพื่อให้อะไรครับเจ้าหน้าที่นะครับปั๊มน้ำมันนั้นเนี่ยนะฮะออกใบกำกับภาษีนะครับของท่านเพราะนั้นท่านสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่แจ้งกันในเรื่องที่สองนี้นะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยโอ้โหเนี่ยตั้งแต่เดือนนะครับอะไรครับตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าพูดถึงเติมน้ำมันเนี่ยนะหลายท่านอาจจะพูดถึงเป็นหลักหมื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็แจ้งกันให้กับทุกท่านรับทราบนะก็ถือว่ารักษาสิทธิ์ในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนหรือเขาเรียกว่าการขอบริการนะลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดนะจ่ายจริงนะ สี่หมื่น บาทเลยนะครับสำหรับสินค้าและก็บริการที่ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นสุราเบียร์ไวน์ยาสูบรถยนต์รถจักรยานยนต์และเรือนะครับต่อมาครับค่าสาธารณูปโภคเช่นค่าไฟฟ้าค่าประปาหนังสือพิมพ์นิตยสารทั้งกระดาษและก็อิเล็กทรอนิกส์บริการจัดนำเที่ยวค่าที่พักโรงแรมค่าเบี้ยประกันวินาศภัยค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเนื่องจากสินค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับได้รับการดูแลจากงบประมาณหรือเรื่องภาษีรายประเภทนะครับนะนี่ก็เป็นการแบ่งปันนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องที่สองนะวันนั้นสรุปกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เติมน้ำมันนะครับผมนะแล้วต้องการเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนท่านก็อย่าลืมนะครับให้กับเจ้าหน้าที่นะออกใบกำกับภาษีนะครับทีนี้กรมสรรพากรก็เน้นนะครับว่าสำหรับค่าน้ำมันนะครับรถยนต์นะใครเป็นผู้จ่ายเงินค่าน้ำมันนั่นแหละนะครับผมก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้ไม่เกี่ยวหรือไม่ยึดติดสำหรับในส่วนของเจ้าของรถนะคนที่ไม่ใช่เจ้าของรถท่านขับรถไป เติมน้ำมันนะครับออกใบกำกับภาษีก็เป็นของท่านนะครับนะสามารถเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปทำการลดหย่อนภาษีได้อ่ะภาพประมาณนี้เลยนะครับอัปเดตกันสองเรื่องนะครับผมนะให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ